สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ช.วัชรพลนะครับ วันนี้พาผู้ชมมารับชมสามเสือสามสิงครับคุณผู้ชมครับ เจ้าฮิตาชินะ ฮิตาชิซาซิกสองร้อยขีด ห้าจี ครับ ทีมงานคุณปาทองครับผู้ชมจัดมาแกะกล่องใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ สามคัน นู่นครับอีกคันหนึ่งไกลๆ นี่ฮะ มีนะอีกคันหนึ่งนะ ห้าจี เหมือนกันครับ แล้วก็ด้านขวามือผมเองก็มีเจ้า Super Long Arm ด้วยคันหนึ่งฮิตาชิอ้าว คันนี้เป็นบุ้งกีสีดำใหม่กิ๊บเหมือนกันคันนี้ใหม่แกะกล่องครับเพิ่งมาครับสองคันนั้นที่ผมรีวิวไปก็มาก่อนนะ คันนี้นี่สีบุ้งกียังอยู่เต็มอยู่ครบครับอ้าวเรียบร้อยครับเต็มแล้ว สามสี่สี่อ้าวตรงนี้ก็มีเจ้า Super Long Arm ครับนี่ ห้าจี เหมือนกัน ไม่แน่ใจว่าฮิตาชินี่น่าจะสิบแปดเมตรนะคุณผู้ชมนะ ไม่แน่ใจว่าสิบแปดหรือสิบหกนะครับ ฮิตาชินี่ใช้เป็น roller ครับ roller roller เจ็ดตัว ด้านล่างนะครับด้านบนอีกสองตัวใบแท็กแปดสิบเซน ช่วงล่างรถญี่ปุ่นนี่ก็ คล้ายๆกันหมดครับทั้งโคมัสุโกเบสมิโตโม คล้ายๆกันเลย เครื่องยนต์หกสูบครับหกสูบ Isuzu นะ หก บี จี หนึ่ง ที อ้าว อันนี้ก็เป็น บริเวณโดยรวมของหน้างานครับ ฝั่งนู้นก็เป็นเจ้ายักษ์ใหญ่เนาะวอลโว่ วอลโว่ครับ อี ซี สามร้อยห้าสิบ ดี นะ กำลังตักใส่เจ้า เอฟ วี แซด สามร้อย เห็นกันบ่อยเห็นกันบ่อยแล้วครับสำหรับเจ้าวอลโว่นะ เห็นกันบ่อยมาก <laughs> ก็ช่วงนี้ก็พัก พักสักหน่อยนะสำหรับเจ้าวอลโว่นี่พักการถ่ายคลิปเขาสักหน่อยแล้วกัน สำหรับทีมคุณปลาทองก็กลับมาถ่ายเป็น เป็นครั้งที่สองหรือว่าเป็นรอบที่สองนะครับคุณผู้ชม หนึ่งร้อยหกสิบแปดแรงม้าครับเป็นเครื่องยนต์ Isuzu Isuzu หก บี จี หนึ่ง ที หนึ่งร้อยหกสิบแปดแรงม้าทำงาน ประกบคู่กันกับปั๊มของตัวเองครับปั๊มของฮิตาชิปั๊มตัวเองเลย อ้าว ก็ยืนท่าเดียวกันหมดครับนี่สามคัน นี่นะ แพ็คสามครับแพ็คสามตั้งรำรอเหนียวไกลแล้ว พายุก็ ไม่รู้ว่าจะถล่มเราตอนไหน ก็ไปกลับประมาณกิโลหนึ่งครับนี่ไปกลับนะ ประมาณสักแปดร้อยเมตรได้มั้ง คันนี้กระบะสูงครับนี่ข้อเกษตร จัดมาใหม่ครับจัดมาใหม่มาเสริมทัพนะจัดมาเสริมทัพอีกคันหนึ่งเลย บุ้งกี ศูนย์จุดเก้า ลูกบาศก์เมตรน้ำหนักจออยู่ที่สิบเก้าตันกับอีกแปดร้อยเก้าสิบกิโลกรัม อ่าเก้าร้อยแปดสิบกิโลกรัมครับก็ยี่สิบตันนั่นแหละตีไปเลย ฝนถล่มลงมาก็ทำให้หน้างานเละครับเละไม่เป็นท่าเลยก็ทำงานกันลำบากเหมือนกัน ฝั่งมันเป็นดินทรายครับผู้ชมครับถอยยากนะ รถเปล่า อ้าว เต็มแล้วครับเจ้าฟูโซเราผมไม่รู้ว่าเครื่องเท่าไหร่คันนี้ เจ้า Super Long Arm ก็แกะกล่องมาใหม่เหมือนกันครับน่าจะเอามาทำเกี่ยวกับ ดึง slope หรือว่าเอามาเก็บงานนะเก็บงานตรงที่มันอยู่ไกลๆ boom arm ปกติเอื้อมไม่ถึงนะครับ น่าจะเอาดินน่าจะเอาน้ำไปพรมครับไปพรม ให้ รถดำนี่วิ่งหรือว่าถอยเข้ามาเอาดินได้ง่ายขึ้นนะ อ่า ฝั่งนู้นก็เต็มเรียบร้อยเหมือนกันแล้วครับ อ้าวเอาละครับคุณผู้ชมครับเราก็รับชมกันต่อคลิปหน้า อี พี หน้าแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด See First หรือว่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องชอวัชรพลด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆตอนที่ช่องอัพคลิปลงสำหรับวันนี้ผมแล้วก็สามเสือสามสิงครับ Hitachi ZX สองร้อย ห้า จี ทีมงานคุณปลาทองนะครับก็ต้องขอลากันไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ลาแล้วครับ แม่เจ้า Super Long Arm น่าจะทำงานให้เราได้เห็นนะ น่าจะขุดสักหน่อยหนึ่ง <laughs> หน้างานโดยรวมก็ นี่แหละครับ นุ่นก็เงินทวีครับนุ่น เจ้าซานี่นะ เอส วาย สองหนึ่งห้า สี่ Super เอ ซี อี สองคันเลย นี่ครับ ยืนท่าเดียวกัน